สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ สบายดีกันทุกคนไหมคะอูก็สบายดีอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 6 นะคะ เกี่ยวกับเรื่องการมูของนะ มูมาแล้วหมานเวอร์นะคะก็จะขอพูดอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการมูของเนี่ยนะคะ เพราะว่าก็จะมีแบบว่า บางคนเนาะเขาก็ ไม่เชื่อเนาะแล้วก็เขาก็จะบอกว่างมงายหรือว่า คล้ายๆเหมือนว่าไปทำงานดีกว่าไหมคือทำงานแล้วคือได้แน่เงินได้แน่โชคลาภคืออะไรแบบนี้นะเขาก็จะมี พูดมาแบบเนืองๆนะอูก็ได้ยินมาแบบว่า <laughs> ได้ยินมาบ้างนะว่ามีคนพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะว่า ไปงมงายเกินไปหรือว่าไปอะไรเกินไปอูไม่ได้บอกว่ามูของมาแล้วคุณจะไม่ต้องทำงานนะ คุณก็ทำงานของคุณปกตินั่นแหละคือทำอะไรก็ทำปกติไปเลยแต่ว่าการมูของเนี่ยคือมูมาแล้วเขาจะมาช่วยเสริมในเรื่องเกี่ยวกับการคล่องตัวหมายถึงว่ามีอะไรติดขัดหน้าที่การงานหรือการเงินอะไรตรงไหนมันมีแบบติดติดขัดขัดเขาก็จะมาทำให้มันแบบว่าคล่องตัวแบบว่าไหลลื่นไปได้อะไรประมาณนี้หรือว่าอาจจะมีโชคลาภลาภลอยเกี่ยวกับเรื่องการงานเรื่องความรักหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับ เงินทองอาจจะเข้ามาแบบว่าฟุกฟุกอาจจะได้มาแบบง่ายๆอะไรเรื่องอะไรที่แบบติดติดขัดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็อาจจะได้มาแบบ ง่ายๆอาจจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปทำให้แบบเหนื่อยเกินไปแล้วมันได้มาเข้ามาเองอะไรแบบนี้มันก็มีนะคะคนที่ไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อเนาะอันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะแต่ว่าอูหมายถึงคือมูมาแล้วไม่ใช่ว่ามูมาปุ๊บคือนั่งกินนอนกินรอโชครอลาภไม่ใช่แบบนั้นนะมูมาเพื่อเสริม ให้อย่างสมมุติเรา จะได้1ก็คือมูมาปุ๊บเราก็อาจจะได้2 3 4อะไรประมาณนี้นะไม่ใช่ว่ามูมาแล้วไม่ต้องทำงานไม่ใช่นะคะทุกคน มันคนละเรื่องมันคนละส่วนกันนะทุกคนอันนี้ต้องพูด ให้เข้าใจตรงกันซะก่อนนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังอย่างเช่นเคยที่อูได้พูดมาทุกคลิปทุกคลิปนะของอูมูมาแล้วอูได้จริงนะ ไม่ใช่ว่า มาพูดให้ชวนเชื่อหรือว่าอะไรคือตั้งแต่คลิปEP แรกจนถึง EP ตอนนี้ EP ที่ 6 นะของมันก็เยอะมากจนแบบว่า เอามาให้ดู EP ทั้ง EP เนี่ยครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงเนี่ยมันก็ไม่หมดนะทุกคนก็เลยต้องมาตัดมาแบ่งให้ดูว่าเนี่ยได้มาการที่ได้มาจากหลังมูก่อนมูแล้วมันเป็นยังไง ประมาณนี้นะคะทุกคนใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่นะคือของที่อูได้มาเนี่ยทุกๆคลิปนี่คือ ทุกๆ EP เนี่ยคือได้มาจากหลังมูทั้งสิ้นนะ ก่อนที่ว่าอู้จะมูของมาผัวซื้ออะไรให้ผัวซื้อ กระเป๋าอะไรหรือว่าของใช้แบบไหนให้คือกระเป๋าเกสอะทุกคนรู้จักปะนะก็ประมาณ 3-4 พันอะไรประมาณนี้ไม่เกินนั้นนะ สะพายเกสอยู่นะแล้วทีนี้พอหลังมูมามันพลิกคือหน้ามือเป็นหลังมือมันกลับตาลปัตรเลยคือจากสะพายเกสก็มาสะพายชาแนลก็มาสะพายหลุยก็มาสะพายกุชชี่ก็มาสะพายหลายๆแบรนด์นะคะเนี่ยก็เลยเดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนอูจะเอา เป็นเกี่ยวกับแว่นตามาให้ดูแล้วกันเนาะวันนี้เนาะให้เปลี่ยนแบบว่ารสชาติบ้างนะว่าเดี๋ยวมีแต่กระเป๋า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 ก็ยังไม่หมดนะแต่ว่าเอาเป็นว่าเปลี่ยนเป็นแบบหลายรสชาติบ้างแล้วกันเนาะคือ โชว์แต่กระเป๋ามันก็น่าเบื่อจำเจไปเนาะวันนี้ก็จะเอาเป็นแบบว่า แว่นตาแล้วกันว่าอูมีแว่นตาแบรนด์อะไรบ้างของ Ray-Ban เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะมีเยอะมากนะ นึกอะไรไม่ออกอะไรก็ Ray-Ban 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 มันจะต้องมีติดบ้านอะทุกคนอะจะต้องมีแหละ1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีแหละแต่อูจะไม่เอา Ray-Ban มาให้ มาดูแล้วกันเพราะว่าอูอาจจะเอาแบรนด์อื่นมาให้ดูแล้วกันว่าอูมีอะไรนอกเหนือจาก Ray-Ban เนาะ Ray-Ban นี่มีเยอะมากเลยจะบอกเนี่ย <laughs> มีหลายชิ้นหลายอย่างมากเลยเอาเป็นแบบว่า อันนี้ก่อนแล้วกันนะมันวันนี้ก็จะมาให้ดูนะคะ7ชิ้นนะ แว่นตา7อันนะวันนี้จะให้ดูแว่นตา7อันไปแบบเร็วๆไปแบบ no stop เลยนะคะ <laughs> ก็คือแบบว่า อันนี้ก็จะเป็น ก่อนเลยคือกุชชี่นะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแรกๆเลยนะที่ได้เนาะราคามันก็จะไม่ได้ว่าสูงมากอะไรมากก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนข้างในก็จะเป็นแบบนี้ของเขาเนาะ เป็นโลโก้ของเขาเนาะข้างใน นี่จะเป็นแบบนี้นะคะ อุ๊ยอาจจะไม่ได้ใส่ให้ดูนะทุกคนก็จะเอามาให้ดูว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลายๆเป็นคล้ายๆแบบลายเสือลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันสวยดีมันผู้หญิงอะเนาะมันก็ต้องแบบเนี้ยอันนี้ก็ไปจะเป็นโลโก้เขาก็จะอยู่ตรงนี้เห็นปะเนี่ย อันนี้ก็คืออันแรกนะคะ ที่เราจะให้ดูสวยอยู่นะทุกคนสวยสวย ผ่านไปนะคะ เราจะไม่ให้ยืดเยื้อยืดยาวมากจนเกินไปนะก็จะมาให้ดูว่า นี่ก็คือกุชชี่ผ่านไปอันนี้ มันตามกาลเวลาเนาะกล่องเกิ่งอะไรมันก็จะมีแบบว่าเวลาเราจับอะไรมันก็จะมีถลกถลอกมั่งแต่มันไม่ได้มีผลกับการใช้งานอันนี้ก็ผ่านไปนะคะ กุชชี่เนาะ อันที่สองก็จะเป็น เบอร์เบอรี่นะคะ กล่องข้างในก็ไม่ได้มีอะไรเนาะเพราะว่าเอกสารอะไรเราก็ กล่อง ทำดีเลยแหละสวยเลยทุกคน อันนี้ก็เช่นเคยนะก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่า อ่ะ ดูข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคน มีแค่ผ้าทั้งเช็ดทำความสะอาดอันนี้ก็ เนี่ยค่ะ สวย ข้างๆก็จะเป็น โลโก้ของเขานะคะ ข้างในก็จะเป็นอันนี้ นะลายของเขาเนาะแต่ข้างนอกอ่ะไม่มีลายนะเป็นสีทองนะคะแล้วก็ขานี่ก็จะเป็นหนังเนาะ อันนี้ก็คือ Burberry นะคะ ผ่านไปนะคะแบบไวๆเลยนะทุกคน เพราะอู้ชอบสีแบบนี้ คล้ายๆสีมันจะคล้ายๆคล้ายๆกันหมดอ่ะทุกคนจะออกเป็นแบบว่าลายเสือลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะผู้หญิงอะเนาะ มันก็ชอบ แบบนี้อันนี้ก็ผ่านไปนะ2 ชิ้นแล้วนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็น นี่ กล่องเขาน่ารักมากเลยนะอันเนี้ยบอกไว้เลยแบรนด์นี้นะนี่ น่ารักเป็นกำมะหยี่นะข้างในกล่องเขาน่ารักแล้วเขาก็จะมีแถมอันนี้มาให้ด้วยแหละทุกคน อันนี้สำหรับแบบว่าเวลาพกพาไปไหนเราไม่ต้องเอากล่องไปอันนี้เขาให้อันนี้มาด้วย เนี่ย เขาให้อันนี้มา เนี่ย สวย เราไม่ต้องใส่กล่องไปไงกล่องมันใหญ่เกินไปแล้วก็ แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ โลโก้อะไรก็ อยู่ที่ขานี่ค่ะ นี่สวยอะทุกคน เนี่ย สวยมาก สีอันนี้ก็คือจะก็เป็นสีชานะทุกคนไม่ใช่สีดำนะคะ เลนตรงเลนเขาอะเป็นสีชา สวยค่ะ สวยมากเลยแหละ นี่นะคะสวย ผ่านไปนะคะชิ้นที่3นะ นี่ มาดูชิ้นที่4นี่นะคะ ของ Chanel เนาะ กล่องเขาแบบว่าหรูหรามากจะบอกไว้เลย อันนี้มีถุงผ้าข้างในพอเราไปไหนเราไม่ต้องเอากล่องไปเราก็ใส่ถุงผ้าไปนะแต่ถ้าใส่กล่องไปมันจะดีกว่าเพราะว่าถุงผ้าบางทีถ้าเราเอาออกแล้วมันใส่กระเป๋าอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ เกิดการเสียหายได้นี่เขามีโลโก้ตรงนี้ หรูมากหรูหรามาก นะคะนี่ข้างในนะคะ อันนี้ก็คือ แว่นของ Chanel เนาะ เนี่ยสวยมากอูชอบมาก เนี่ยค่ะทุกคน ข้างในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้ก็คือ นี่นะคะโลโก้เขาก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ น่ารักดี <laughs> สวยอันนี้ชอบมากเลยค่ะตรงนี้ก็เป็นสีทองเนาะ สวยมากอันนี้ก็ไม่ใช่สีดำนะก็ออกเป็นสีชาเหมือนกันนะตรงเนี้ย ตรง เลนเขาเนี่ยสีชาอูชอบนะถ้าดำล้วนได้ก็ดีแต่ว่าสีชานี่ก็คือแบบ ก็คือสวย <laughs> อันนี้ก็คือ นี่นะคะ สวยอ่ะทุกคนสวยมากอ่ะเนี่ย ของ Chanel ก็ผ่านไปนะคะชิ้นที่3ชิ้นที่4ไม่ใช่ชิ้นที่3มั่วและ อันนี้ก็คือ ชิ้นที่5ของหลุยนะคะหลุยส์วิตตอง กล่องเป็นแบบนี้นะคะ เปิดมา ชึบ กำมะหยี่แล้วก็จะมีโลโก้เขาก็จะมีถุง แบบนี้นะคะ เนี่ย ถุงเนาะ นี่ ค่ะกล่องก็จะเป็นแบบ สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักดีเนาะ แต่กล่องเขาเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็ ข้างใน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเนาะ ดำกับสีทองนะคะ นี่โลโก้เขาจะอยู่ตรงนี้เห็นปะ สวยมากอะทุกคนเนี่ยหลุยส์วิตตองนะ ดำทองนะสีนะคะ เลนคือสีดำนะทุกคน สีดำแล้วก็เขาไล่สีลงมาไม่ใช่แค่สีดำล้วนเลยนะสีดำแล้วก็เป็นสีชาด้านล่างนี่นะคะเนี่ยโลโก้ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย สวยมากอันเนี้ย สวยซื้อมา2อันนะทุกคนคือเลือกไม่ถูกอะว่าจะเอาสีดำล้วนหรือว่าจะเอา สีน้ำตาลนะก็เลยซื้อมา2อันนะทุกคนก็คือ เลือกไม่ถูกเนาะ ก็เลยเอามา2อันเลย อันนี้คืออันที่6นะคะชิ้นที่6ชิ้นที่6ก็ยังเป็นหลุยส์วิตตองเหมือนเดิมนะทุกคน เป็นหลุยส์วิตตองเหมือนเดิมเพราะว่าอูซื้อมา2อัน เพราะว่าชอบทั้ง2สีมันเลือกไม่ถูกก็เลยเอามา2อันเลยนะคะแฟนก็ซื้อมา2อันเลยเพราะว่า อันเนี้ยแว่นแบบเนี้ย แฟนใส่ได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราใส่ได้คนเดียวเนาะผู้ชายก็ใส่ได้นะมันไม่เกี่ยวกันว่าจะต้องเป็นสำหรับผู้หญิงสำหรับผู้ชายนะอันนี้มันเขาทำมาแบบผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะเราซื้อมา2อัน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายเสืออีกแหละชอบจริงๆกับลายเสือเนี่ยมันเป็นอะไรที่คู่กันจริงๆกับผู้หญิงเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของเขานะ คน เหมือนเช่นเคยนะคะหลุยส์วิตตองนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะ สวยมากอันนี้ของเราแล้วก็สีดำนั้นมันก็ของเรานั่นแหละแล้วก็ แฟนให้เลือกนะว่าจะเอาสีอะไรอูก็เลือกไม่ถูกนะก็เลย <laughs> เอามาตั้ง2อันเลยนะแล้วก็ ที่สำคัญเราแฟนเราใส่ได้ด้วยนะทุกคนเพราะว่า เขาไม่ได้ว่าอันนี้สำหรับผู้หญิงอันนี้สำหรับผู้ชายอันนี้ไม่ใช่นะทุกคนใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยมันไม่เกี่ยวและอันนี้อันสุดท้าย <laughs> เคยทำคลิปแกะกล่องไป เมื่อไม่นานมานี้นะคะเพราะว่ามันเป็นแว่นอันล่าสุดที่เราซื้อมาของ Cartier เนาะไปสั่งกันเอาเลนสีนั้นสีนี้ไปสั่งทำกันมานะทุกคนเอาจนถูกใจ นี่นะคะ กล่องสีแดงอะสวยมากเลยแหละ เอาอันนี้ผ้าออกก่อนนี่เป็นผ้า สำหรับกันฝุ่น นี่ ของ Cartier นะคะ นี่นะคะ สวยมากนะคะทุกคนจุดเด่นเลยคือตรงนี้เขาจะเป็นแบบแหลมๆเหมือนตั๊กแตนเลยอะเหมือนหน้าตั๊กแตนอะนะ สวยมากค่ะก็จะเป็นสีทองนะทุกคนนี่โลโก้เขาก็จะตรงนี้เลยเนี่ย Cartier ไม่รู้เห็นไหมอะทุกคน มองเห็นไหมล่ะ มองไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันเป็นตัวหนังสือเล็กๆสีขาวๆเนาะน่าจะมองเห็นอยู่นิดๆแหละ และอันนี้ก็จะเป็น ลายเสือเช่นเคย ขอบๆอะนะเป็นลายเสือเช่นเคยชอบจริงๆขาก็จะเป็นสีทองอันนี้คือด้านในนะทุกคน สวยมากนะ Cartier เนี่ยแฟนก็ซื้อมาอันหนึ่งเหมือนกันของเขาอะ ของเราก็ อันนี้สวย สั่งเขานะอยากได้ขาแบบไหนอยากได้อะไรสั่งได้นะเพราะว่า แว่น ของแบรนด์เนี้ยราคาค่อนข้างสูงนะคุณอยากจะได้เลนสีอะไรขาสีอะไรขาแบบไหนเลนแบบไหนหรือว่าลักษณะแบบไหนสั่งเลยนะคะเขาทำให้ได้นะทุกคน อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะ7ชิ้นที่เอามาให้ดูวันนี้เกี่ยวกับแว่นตาเนาะ ครั้งหน้าอาจจะเป็นรองเท้านะคะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะก็คือเอามาให้ดูเท่านี้นะคะ7ชิ้นนะคะแว่นตาเนาะแล้วก็ สวยๆทั้งนั้นนะคะทุกคนขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะอย่าลืมเลยนะโควิดยังอยู่กับเรานะวันนี้ก็ ปะจากกันเท่านี้ก่อนแล้วยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
ส่วนใครที่ติดตามรับชมนะคะ รับฟังนะ อยากจะรู้ว่าอุได้มูอะไรมาทำไมถึงหมานถึงปังขนาดนี้ ยังไงต้องรอชมใน EP ที่ 8 นะคะทุกคนใน EP ที่ 8 นั้น อุจะเปิดตัวนะทุกคนยังไงรอชมกันเลยนะคะ